อย่าทายความสำเร็จเข้ามาหาแต่จงเดินเข้าหาความสำเร็จเชื่อหยาดค่ะนูรไอนีแดงนุ้ยขอบคุณผู้เปิดโอกาส น้องกวินบุญมาเลิศขอบคุณโค้ชผู้สอนงานพี่เกาพี่การพี่ไม้น้องกวินแล้วก็พี่พงษ์มาค่ะ วันนี้หยาดเป็นตัวแทนของกลุ่มโค้ชทีมนะคะ แล้วก็ หยาดจะลาวประสบการณ์ในการทำเลกาซี่มา3 เดือน จนว่ามาได้ยืนใน ทีนี้ขึ้นมาหยาดเป็นคนจังหวัดสตูลมีอาชีพทำเบเกอรี่ค่ะ แต่ว่าชีวิตอ่ะมันก็อยู่แต่ที่บ้านเนาะว่าเช้าอ่ะก็พาตัวเองเข้าห้องเบเกอรี่ทำนมทำนมเสร็จวันเย็นก็ขายนมขายนมเสร็จก็เราไปเลี้ยงลูกก็คือชีวิตอ่ะวนเวียนอยู่พันนี้เปรียบเสมือนคุกที่มองไม่เห็น จนทำให้อ่ะชีวิตอ่ะ แย่ แย่ในเรื่องสุขภาพ อ้วนอยู่อ่ะไม่งามเลยถ้าใครเห็นตอนนั้นตกใจมาก แต่ที่สุดก็คือตัวเองป่วยเดี๋ยวว่าต้องนอนเท2 วัน เดินไม่ได้ บ้างก็เลยพาไปหาหมอ ครั้งแรกที่หมอบอกว่า ลดไปนะลดไปลดน้ำหนักให้ได้ วันนั้นอ่ะเรามาเขียดพอเคยลดมาไล่ครั้งแรกก็ลดไปได้ โชคดีตอนนั้นได้พบกับน้องชายอุเซฟาเป็นน้องชายที่ว่า รู้จักกันมาตั้งแต่ประถมน้องได้แนะนำเกี่ยวกับโปรแกรมรีบอนโปรแกรมโภชนาการตอนนั้นอ่ะสนใจมากแต่ไม่เบีย เรามาคิดนะถ้าหากไม่ทำก็ไม่เบียเหมือนกันก็เลยตัดสินใจรวบรวมเบียร์ทั้งหมดอ่ะให้ได้เพื่อลงโปรแกรม จากตอนนั้นน้ำหนัก70 กิโลผ่านไป2 เดือนน้ำหนักลดไป10 กิโลค่ะ แต่ว่า คนรอบข้างอ่ะทักกันมามากนะเฮ้ยมึงไปทำอะไรมามึงทำผือบอกเขาไม่ได้เพราะเราไม่มีความรู้ก็เลยโทรถามน้องกาต้องทำผือน้องก็เลยแนะนำให้รู้จักกับน้องกวินกับพี่พงษ์และก็ตอนนั้นอ่ะพี่พงษ์กับน้องกวินก็เลยแนะนำให้เรียนให้รู้และการแนะนำให้เข้าระบบเชื่อโค้ชทุกอย่างทำตามโค้ชทุกอย่างจนได้ฟิตหุ่นตัวเองมาอีกรอบนึงและก็ได้แนะนำคนอีก5 คนและดูแลเขาจนเป็นผลลัพธ์หมดทุกคนค่ะ และในเดือนนั้นก็มีรายได้เพิ่มเป็น 15,000 บาทแบบงงๆค่ะ แล้วก็ทำให้พี่ไม้อะลงมาจากกรุงเทพเพื่อจะไปสอนตัวเองในการทำงานและก็เป็นจุดเริ่มแรกของการเกิดทีมงานสตูลขึ้นมาจากการที่คนอ่ะปิดกั้นไม่ใช้ผลิตภัณฑ์ก็เริ่มเปิดใจจากการที่คนอ่ะปิดในการธุรกิจก็เปิดใจมากขึ้นจนได้เกิดทีมงานของทีมสตูลขึ้นมาแล้วก็น้องกวินและก็พี่การก็ลงไปอีกรอบนึงเพื่อที่จะสอนทีมงานในการสอนทีมงานครั้งนั้นอ่ะมีทีมงานถึง6 คนเข้ามาเรียนรู้ในระบบและก็วันนี้มีทีมงานอีก4 คนขึ้นมาในแคมป์นี้ด้วยค่ะ คือเป้าหมายของตัวเองอ่ะไม่มีอะไรมากก็แค่อยากส่งในสิ่งที่ตัวเองได้รับสิ่งดีๆเนี่ยให้กับแม่บ้านเพราะตัวเองคือแม่บ้านคำว่าแม่บ้านอ่ะคือคนที่เขาไม่ได้สวยนะสุขภาพก็แย่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขารู้สึกไร้ค่าเพราะเขาไร้เบี้ยแต่ถ้าหากว่าวันนี้แม่บ้านทุกคนอ่ะมีสุขภาพที่ดีสวยขึ้นแล้วก็มีเบี้ยเขาจะรู้สึกว่าตัวเองมีค่าพอมีค่าเพราะคนที่เป็นแม่บ้านเขาต้องดูแลคนในบ้านทุกคน ก็เลยนี่ก็คือเป้าหมายของตัวเองและเป้าหมายอีกอย่างก็คืออยากเป็นรูบี้รหัสแรกของจังหวัดสตูลให้ได้ค่ะ อยากให้ สูงสุดของตัวเองก็คืออยากให้ช็อปเลกาซี่เกิดขึ้นในจังหวัดสตูลให้ได้ค่ะ